โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไอ dislike40 ในวันนี้คุณอยู่กับ Toram Online ในอีเวนต์คริสต์มาสบทใหม่ มือใหม่คนที่อยากเล่นอีเวนต์นี้หรือเข้ามาเอาของในอีเวนต์บทใหม่เนี่ยท่านผู้ชมต้องผ่าน quest ทั้งหมดของอีเวนต์คริสต์มาสก่อนซึ่งไอเนี่ยมันอยู่บท 11 นะครับ เหนื่อยหน่อยนะแต่ของดีนะไปเล่นกันให้มันจบๆไปนะครับมันจะได้แบบ เผื่อปีหน้ามาอีกจะได้เข้าไปเล่นเลยอะไรอย่างงี้นะโอเคสำหรับคนที่อยากจะทำก็มาเข้า warp ตรงกลางเมืองโซเฟียนะครับแล้วก็มาหาเปรูรูเนาะมันก็จะให้รับเนี่ย quest บทที่ 11 เนี่ยเราก็รับไปนะครับมันก็ quest มันก็จะ run ไปนะแต่สำหรับผมทำเสร็จไปแล้วใน stream นะฮะเราก็จะไปดูกันเลยว่าของนะต่างๆที่ได้จากอีเวนต์มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ อีเวนต์คริสต์มาสนี้ ก็มีของดี ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีนะครับแล้วก็จะมีแนวทางใหม่ด้วยนะ ก็ต้องรอดูกันไปนะว่าจะเล่นอะไรยังไงกันได้บ้างนะครับ โอเคผมก็จะไปที่ใหม่เลยนะครับเป็นสวนวีคอนนะครับตรงนี้จะเป็นสถานที่ใหม่ของปีนี้ซึ่งพอเข้ามาก็จะเจอมอนอยู่3ตัวนะครับก็จะมีผมก็จำไม่ค่อยได้มีอะไรบ้าง <laughs> มีธนูนะครับมีดาบสั้นแล้วก็ลูกธนูนะ นี่ผม drop มาไว้แล้วนะครับ โอเคลูกธนูก็จะเป็นอันนี้นะฮะลูกธนูแห่งสีสันนะครับธาตุลมนะเพิ่มความเสียหายธาตุไฟ 5% ต้านธาตุน้ำ 10% เป็นธนูธาตุลมนะครับเบสอยู่ที่169นะครับ แล้วก็มีดก็จะเป็นอันนี้นะพลังโจมตีระยะใกล้1 MP 200 STR 3ก็ถือว่าออฟถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับอันนี้เนาะก็แล้วแต่จะพิจารณากันนะครับ แล้วก็ธนูนะครับธนูก็จะเป็นออฟกระหลงโป้งนั่นแหละนะครับของมอนเล็กเนาะรู้ๆกันอยู่ธาตุน้ำนะพลังโจมตีระยะใกล้ 9% ความเร็วเคลื่อนที่ 3% หลบหลีก 10 นะครับนี่เป็นหน้าตาของมันนะฮะใครชอบ ก็จัดไปหน้าตาคุ้นๆไปทั้งหมดแล้วไอเทมในเกมนี้นะ ออกแบบมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชิ้นแล้วมั้ง <laughs> มันเยอะเกินนะครับอะไรออกมาก็ดูคล้ายกันไปหมดนะ โอเคต่อไปเราก็จะไปที่ Area 2นะครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายละพอมาถึง Area 2แล้วท่านผู้ชมรับ quest มันก็จะ run เพื่อเข้าไปข้างในนะครับอันนี้ผมต้องเดินเข้าไปเองนะอันนี้ก็จะให้เลือกระดับนะครับข้างใน เนาะโอเคสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นมอนอีกชุดหนึ่งซึ่งจะมี3ตัวนะครับจะ drop หมวก2อันหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดอันนี้หมวกนะครับ ทีโปรทำก็หมวกนะแล้วก็ หนังสือเป็น แบนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะหมวกก็จะมี2อันเนาะเป็นเสื้อคลุมนะ เสื้อคลุมคิดมันนะเป็น HP 3,000 ต้านอย่างละ10เปอร์เฮกลบ15นี่เป็นหน้าตาของมันนะครับ ต่อไปเป็นหมวกอีกใบหนึ่งก็จะเป็น MP 600 ความเร็วไล่ 1,000 นะการฟื้นฟูอะไรวะน่ะ โอ้โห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 อะไรวะ <laughs> เสียงอะไร นะเป็น MP 600 ความเร็วไล่ 1,000 นะการฟื้นฟูกาด 5% นะครับถือว่าดีนะอันนี้ดีนะมีความเร็วไล่ให้ 1,000 แล้วก็มี MP ให้600เนี่ย ท่านผู้ชมมา farm กันได้นะครับ มา farm กันได้เนาะ farm ส่งรูปไปขายนะครับถือว่าใช้ได้เลยแผนนี้จะเป็น MP สูงสุด350แล้วก็อัตราคีพอันนี้ก็ดีเหมือนกันมา farm ได้เหมือนกันนะ อะไรอ่ะ มันเร็วเกินหรือว่าอะไรทำไมมันดังขนาดนั้น เรียบร้อยรู้เลยสายไหน <laughs> โอเคนะคนมันก็พากันมา farm แล้วเอาของ2รูความเร็วไล่พันแล้วก็ได้ MP ตั้งขนาดนั้นถือว่าเป็นหมวกที่ดีมากนะท่านผู้ชมใครว่างๆไม่มีอะไรทำก็มา farm กันได้นะโอเคต่อไอเรียนต่อไปเป็นมอนชุดเดิมแต่จะมี mini boss เข้ามานะครับ mini boss จะ drop แต่หินเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าหินของ mini boss โหดมากนะฮะหินบวกเลี้ยวไล่900กับ ความเร็วโจมตี900นะ กระโดดมาจากหินอัปเกรดอ่ะไอหินเดิมของมันอ่ะก่อนอัปเกรดจะอยู่ที่อย่างละ300เองซึ่งถือว่าโดดนะเยอะมากนะครับ และหินแพงมากนะดูคนมาล่าดิ นะครับเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะ นี่ฮะ mini boss อยู่นี่นะเนี่ย drop แค่นี้แหละนะครับ โอเคเริ่มไปเลย ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับบอสตัวนี้นะ ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่ เอาไม่ปล่อยท่าอ๋อปิดไว้นี่ว่ะเมื่อวานซีบอสปิดไว้นะครับ ปิด combo เต็มแรงไว้ โอเคนี่ฮะมัน pattern มันจะอยู่ราวๆนี้ผมไม่แน่ใจว่าDPS โดน damage แรงไหมนะ บอสค่อนข้างยืนอยู่กับที่เลยถ้ามันโดนถ้ามันชิ่งมาตีใครสักอย่างหนึ่ง นะฮะมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ เรื่อยๆวิกันดั้ม ค่อยๆตีไป เรามันเป็นแท้งกันนะ หมดสติ โล่หมดอ่ะอ๋อถึงว่าละ เอาไปกิน เปิดคอมโบก่อน อ๋อยังเหลืออีกตั้ง6วินะ นะฮะค่อยๆไป ดูท่ามันเนี่ย <laughs> ไม่รู้ธาตุอะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าธาตุอะไร โลเหลือ2วิต้องระวังแล้วฮะ อากาศ เดี๋ยวโดนตันอีก ค่อยๆเฮ้ยมีพายุด้วยเหรออันนี้อันใหม่ ไม่แรงเท่าไหร่อันเดียว1,500,000 1,500,000 1,500,000 1,500,000แค่นี้แหละถ้า drop นิเวอร์นะ แทง farm แทง farm <laughs> ถ้า gen mana ได้ดีกว่านี้นี่จะเอาไป farm จริงก็เดินทุบเดินทุบ โอเคห้องต่อไปก็จะเป็นห้องบอสนะครับ บอสถามว่ายากไหมก็ค่อนข้างจะนัวนะ ยากอยู่นะมันมีลูกน้องนะครับ โอเคสำหรับบอสเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุแสงนะครับมีเลือดอยู่ 24M สำหรับระดับความยากนะแล้วก็จะมี item drop อยู่3ชิ้นนะครับก็คือสนับดาบมือเดียว แล้วก็ คาตานะซึ่งบอกเลยว่า3ชิ้นเนี่ยได้ใช้หมดเลยดีหมดเลยแต่ยังไม่บอกเดี๋ยวไปตีบอสให้ดูก่อน <laughs> บอสค่อนข้างยากนะครับสำหรับการลงคนเดียวเนาะเพราะว่ามันคือถ้าเกิดบอสอะส่วนใหญ่อะ pattern จะใช้ skill พื้นที่ ซึ่งแรงมากมันเป็นสัดส่วนนะฮะสำหรับแท้งอะผมเองอะแท้งตัวเนี้ยเหนื่อยมากนะแต่ DPS ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นสัดส่วนทั้งหมดนะแต่ก็ต้องระวังลูกน้อง2ตัวนี้ไว้ให้ดีโอเคสำหรับจุด trap นะฮะคร่าวๆก็จะมีที่ลูกกระตาซ้ายนะครับแล้วก็มีตรงหน้าท้องและมีข้างหลังซึ่งบอกก่อนว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะ trap ให้ครบ3จุดนะฮะอันดับแรกที่ต้องทำคือ trap ลูกกระตาซ้ายมันก่อนนะครับผมจะทำการพังงะและจะเดินเบงไปทางขวานิดนึงเพื่อ trap มันนะฮะ ต้องทำการล้มคว่ำเมื่อกี้น่าจะพูดผิดล้มคว่ำนะฮะให้มันก้มลงมาเนาะ <laughs> ดูนะฮะนี่มันจะก้มลงมาแล้วจะปรากฏ2วินะเห็นไหม แล้วเราก็จะ trap ให้มันแตกนะครับ ซึ่ง ระดับ hard อะผมไม่สามารถ trap คนเดียวได้นะครับในระหว่างที่มันติดคงกระพันเราสามารถกด พวก CC ใส่มันได้นะเพื่อทำการ trap เนาะ แต่ใดๆคือตรงลูกตามันอะต้องล้มคว่ำนะต้องทำให้มันก้มลงเนาะ เห็นไหมแทงทหารตายไปแล้ว แรงมากนะครับแรงมากนะ แรงมากแรงมาก แรงมากฮะจะตายห่าอยู่แล้วฮะ แป๊บนึงนะผมขอตั้งตัวก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง ในท่าเนี้ยบอสมันจะไล่นะครับแล้วมันจะวางวงเป็น เส้นตรงไปข้างหลังเนาะแล้วจะเป็นพื้นหนามซึ่ง damage ค่อนข้างแรง ต้องระวังนะ ไอ้ลูกน้องมันก็จะเนี่ยประมาณเนี้ยทรงมันนะครับปล่อยวงหมุนวงอะไรเป็น damage สัดส่วนหมดเลย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจะแตกแล้ว ยากมากนะครับ โอเคค่อยๆตีไปนะ ใครไล่อะไรวะ เนี่ยต้องระวังวงบอสอย่างเดียวเลยฮะคือวงมันซ้อนกันอยู่นิดนึงด้วยถ้าเกิดโดนเข้าไปอ่ะยังไงก็ไม่น่ารอด เปิดเลือดสำรอง เลือดเจนไม่ทันเลย ถ้าเป็นระดับง่ายลงผมไม่รู้ว่าของมันต่างกันไหมนะ ง่ายลงมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อ๋อโดดไม่ได้โดดไม่ได้ <laughs> เลือดปิ่มปิ่มเลือดปิ่มปิ่มตลอด เลือดปิ่มๆตลอดเลย ขยันปล่อยจริงๆเลยท่าเนี่ย บอสไล่ละ ดูมันทำดูมันทำ เนี่ยฮะยากยากนะ pattern ยากค่อนข้างนัว ไอตัวนี้ไอตัว silver นี่จะอึด ท่านี้ stun นะครับท่าบอสอะที่เป็นสีแดงอะ stun นะระวังด้วย และยังไม่จบนะครับต้องเข้าเฟส2ด้วยนะ บอสมันจะปล่อยท่าออกมาเรื่อยๆ ระเบิดพลังเวท ใดๆคือต้องพยายามฆ่าลูกน้อง ไอตัว silver เนี่ยผมตีกายภาพมันไม่ค่อยแรงนะครับแต่ตัวม่วงอะตัวแรงนะไอ silver นี่อาจจะแพ้เป็นพวกเวทอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราตีตัวที่ตีได้กัน มันจะเดือดนิดนึง มันเป็นเกมสังคมอะนะจะมานั่งโซโล่มันก็กระไรอยู่มันก็จะสภาพเนี่ย เหนื่อยๆอุ๊ยโดนอะไรอ่ะอ๋อบอสท่าแดง อ้าวนิ่งกันหมดเลย อะไรของเขาวะ มันคงมารับมานาน ฟาด มันอยู่คนเดียวแล้วมันลำบาก มอน2ตัวนี้มันจะตีมั่วๆนะท่านผู้ชมใครที่มาเล่นกับเพื่อนนะครับไม่ต้องไปโทษแทงนะเฮดหลุดอะไรอย่างเงี้ยมันตีแม่งมั่วตัวไปหมดอะอะไรไม่รู้ เฟส2บอสจะขัดไม่ได้นะครับถ้าเกิดมันจะปล่อยท่านี้แล้วท่านผู้ชมต้องการที่จะขัดให้ DPS อะมันจะขัดไม่ได้นะ มันจะต้านนะครับเฟส2นะ ค่อยๆตีไป อีกทีนึงขออีกทีนึง ท่าอะไรวะ กำจัดไปทีละตัวนะฮะ กำจัดไปทีละตัวได้ฉุกเฉินทำงาน โอเค ทีนี้ก็จะง่ายละ ไอ phase สุดท้ายเนี่ย ไอ phase สุดท้ายพอเราตีหมดตรงนี้ไปนะท่านผู้ชม เนี่ยพอหมดตรงนี้ไปนะ อันนี้มันจะมีแค่นี้ แล้วท่านผู้ชมสามารถ CC เสร็จมันได้นะครับ แต่มันจะบางนิดนึงนะเนี่ยท่านผู้ชมสามารถ CC เสร็จมันได้เนาะเพื่อแก้ไข ถ้าเกิดว่าช็อตแรกที่ท่านผู้ชมทำแล้วมันไม่สามารถแท็บเงี้ยเห็นไหมมันไม่สามารถได้ไอ phase สุดท้ายเนี่ยจะทำได้แล้วซึ่งบอลนะ บอสอะจะบางมากนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้ลำบากหน่อยเพราะว่า damage โดยส่วนใหญ่มันเป็นสัดส่วนเยอะมากนะครับ ใครที่เป็นพวกสายเลือดเยอะพวกแท้งอะไรเงี้ยจะลำบากนะแต่ถ้าหลบดีๆนะครับ ก็ค่อยๆไปเหมือนเมื่อกี้ค่อยๆเล่นไปนะแต่สำหรับเล่นเป็นปาร์ตี้มันจะลำบากพวก DPS หน่อยเพราะว่า skill แม่งปล่อยมั่วมากนะครับนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ก็ต้องระวังด้วยลืมบอกไปไอ้ลูกน้องสองตัว ไอ้ลูกน้องสองตัวนั้นสามารถขัดได้ด้วยนะครับ stun ล้มคว่ำอะไรได้ แต่ต้องดูจังหวะดีๆถ้าเกิดเป็นจังหวะที่มันปล่อย skill บาง skill เนี่ยจะไม่สามารถ ขัดได้นี่คือขัดได้แหละมันขึ้นแหละแต่มันไม่เป็นไรเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราตีบอสเสร็จนะครับหินบอสก็ อันนี้ โอเค item บอสนะเริ่มต้นที่สนับแล้วกัน สนับนะครับถือว่าเป็น gen ใหม่นะถ้าเทียบกับไอ้สนับอันเก่านะที่เปิดกล่องเอาอันนั้นนะครับเพราะอันนั้นอาจจะได้เป็นต้านเป็นอะไรส่วนใหญ่นะครับแล้วเป็นคีเป็นอะไรซึ่งมันเกินความจำเป็นมากนะครับสิ่งเดียว อันนี้ความคิดส่วนตัวนะไอ้สนับอันเก่านะเหตุผลที่ผมใช้ก็เพราะว่า base มันสูง ซึ่งอันเนี้ยถ้าเทียบกันนะ base อันเนี้ยใกล้เคียงกันแต่จะต่ำกว่านะครับแต่ option มันอะไปเอื้อให้กับการโจมตีทั้งหมดเลยนะครับธาตุแสงเนาะเพิ่มความเสียหายธาตุมืด 10% Attack 12 AG 12 เจาะเข้า 30 นะครับแม่น 200 Attack เพิ่มขึ้นด้วย ATR 100% เป็นสนับที่ดีมากใครที่เล่นสายสนับอยู่นะผมแนะนำให้มา farm เก็บไว้ด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างดีนะไอเห็นไอ base เริ่มต้นที่ 687 นะครับก็ว่างๆไม่มีอะไรทำก็มานั่ง farm ให้มันได้ base สัก700กว่านะมันจะได้แบบ ดูดีอะนะครับแต่ได้คือ option น่ะได้ใช้ทุกแถวดีมากนะดีมากๆต่อไปเป็นคาตานะนะคาตานะก็จะคล้ายๆกันนะธาตุแสงนะเพิ่มความเสียหายธาตุมืด 10% นะ Attack 12 AG 12 แล้วก็อาวุธเจาะเข้า 30 ความแม่น 200 แล้วก็ Attack เพิ่มขึ้นด้วย AG นะ 250% อันนี้ก็จะเป็นคาตานะสาย AG นะครับคาตานะใหม่ของสาย AG ซึ่งก็ดีอะดีมากเลยนะมีอาวุธเจาะเข้าให้ด้วยนะครับเมื่อกี้ลืมให้ดูแอปดาบนะ อันนี้เป็นแอปคาตานะนะครับ มาร์คเบรด เท่ไหม <laughs> ยังไงก็ไม่รู้นะนี่เป็นสนับนะฮะไม่ติดมือนะไขว้หลังไว้นะครับดึงออกมา นิ้วเป็นเปียโนนี่นะ ต่อไปเป็นดาบ ดาบสายใหม่ นะคลอดแล้วสายใหม่คลอดแล้วนะครับธาตุแสงความใจธาตุมืด 10% Attack 12 AG 12 เปอร์นะฮะแล้วก็อาวุธเจาะเข้า 30 ความแม่น 200 เมื่อติดตั้งโล่นะ Attack เพิ่มขึ้นตาม AG 200% ท่านผู้ชมสายดาบโล่ motion ตันมาถึงแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองไปเล่นก็ <laughs> ลองเล่นดูมันเล่นได้นะครับเพราะว่าพูดถึง skill สายดาบโล่อะมันมี skill ดาบหลายๆอันเนาะที่หยิบมาใช้ได้และ damage ก็ค่อนข้างที่จะ แรงใช้ได้ <laughs> แรงใช้ได้ ก็ต้องไปดูอะต้องไปดูนะแต่ส่วนตัวผมก็จะเอามาใส่ให้ตัวแท้งมันไม่ได้นะครับเพราะผมต้องใส่เป็นก่อนหนักนะคืออัพ AG นะก็ใช่แหละแต่พอเราใส่เป็นก่อนหนักโบนัส ASPD ที่เราได้จากAG เนี่ยมันจะลดลงไปค่อนข้างเยอะ นะแล้วก็ดาบเก่ามันก็ยังดีอยู่นะก็ ยังไม่เปลี่ยนนะยังไม่เปลี่ยนแต่อันเนี้ยสำหรับสายดาบโล่ที่เป็น damage เนาะไม่จำเป็นต้องเป็นไอ้ Paladin ก็ได้นะไอ้ skill หมุนตัวนะไม่จำเป็นต้องเป็นอันนั้นก็ได้ skill ดาบหลายๆอันยังมีนะครับที่มันบวกเป็นตัวคูที่เป็นแบบเอาแต่ Attack อะไรพวกเนี้ยเราสามารถไปปรับเปลี่ยนปรับใช้ได้ซึ่งเดี๋ยวว่างๆผมก็น่าจะลองดูนะครับอาจจะได้เล่นอยู่ดาบเล่มนี้นะ แต่อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวแท้งนะครับจะเป็นตัว damage เนี่ยแหละแล้วผมจะพยายามไม่ใช้เรเวเนียนะเพราะว่ามันให้มันเป็นท่าไม่ตายไปอะพอ get ไหมเราต้องกด P Defense เพื่อเอา stack อย่างเดียวนะผมไม่สามารถที่จะไปใช้แบบพวก CC ไปแย่งงานของแท้งได้นะครับ เพราะเราทน damage ไม่ได้ขนาดนั้นนะ มันอันตรายเกินไปนะครับ อะไรประมาณนี้นะในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะแอปดาบก็เป็นอันนี้เป็นเลเปียนะฮะ เมเซอร์เลเปีย ซึ่งถือว่าดีหมดเลยอันนี้น่าสนใจดาบน่าสนใจสุดถึงจะไม่ค่อยถูกใจผมว่าผม โดนให้ความหวังไงตอน stream ไงเลยผิดหวังนิดหน่อยแต่ดาบน่าสนใจมากนะครับเราอาจจะได้เห็นแบบ ดาบมือเดียว motion ตันนะแค่ใส่โล่มาประดับ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ว่ากันไปนะ โอเค แล้วก็ยังจะมีไอเทมที่ร้านตีเด็กสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ โอเคไอเทมทั้งหมดอยู่ข้างล่างเริ่มจากชุดใหม่นะครับเป็นชุดฤดูหนาวนะเวล3นะครับ ไอเทมชิ้นนี้ต้องผ่าน quest เปรูที่ผมพูดไปตอนคลิปผ่านเรื่อยๆแล้วมันก็จะได้โรถอันนี้มา เดิน quest เข้าไปตีบอสเดิน quest เข้าไปตีบอสสลับไปเรื่อยๆเพื่อเอามาแลกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น op ของชุด เป็น HP 5,000 MP 1,000 ความเร็ว 1,000 นะครับอัตราคี40 ได้รับ EP 10% และ EP สัตว์เลี้ยงอีก 10% ผมบอกตรงนะ ถ้าเราไม่ได้ห่วงชุดลง op full damage อะไรเงี้ย ถ้าผมไม่ได้ห่วงนะ ผมจะใช้มันนะ คือเป็นชุดที่ค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับ มีทั้งเลือดทั้ง MP 1000 นะท่านผู้ชม ความเร็วโจมตีอีก1,000อัตราคีอีก40 ครบเลยฮะ ชุดหนึ่งนะ ดีมากดีมาก ชุดเนี้ยดีมากๆนะ แต่ ก็อย่างว่ามัน ก็ไม่ได้จะเป็นอะไรขนาดนั้นนะมั้ง ครับเก็บไว้ครับเก็บใส่คลังไว้นะครับ ผมว่าได้ใช้ว่ะ ต่อไปเป็นกระเป๋าหมีนะครับ อันนี้เป็นความเร็วโจมตี 1,000 ความเสียหาย15 รักษาคงบันสาบินะของสายดาบคู่เขาแหละนะ โบกันไหม โบกันก็ต้องใช้นะเสถียรนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะ ยุคสมัยนี้มันหาเจาะง่ายแล้วนะครับ จะทำเจาะ 100%นั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะเน็กไทคิดมันนะ MATK 10%เวทจะเข้า 10 ทำลายกันป้องกัน 10 เปอร์นะครับนี่ก็สายเวทเขาก็ ไม่เท่าไหร่เพราะว่า <laughs> มันมีหมวกครอบจักรวาลอยู่แล้วนะสายเวทนะมากระลองนะครับอนาคตดีเลย ต่อไปเป็นเขาโทนาครายนะครับ เป็นพลังโจมตีระยะใกล้ 11% STR 10% HP สูงสุดบวก 900 ต้านเวทลบ 10 นะ สายโจมตี STR นะ ระยะประชิด แต่มันเป็นของคราฟอ่ะ มันจะไปคราฟเอา2รูอย่างนี้มันก็กระไรอยู่นะ น่ากลัวอยู่นะ <laughs> ต่อไปก็เป็นสโนโดมเฮสนะครับ เป็นเค้กบวก 20ต้านทานเวท 25 ปริอัตราส่วน 30% ต้านไฟ 35 นะของแท้งนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ไฟชิเก็ตนะครับมีขาไก่ อัตราคี35 ความเสียหายคิดข้อ 10% ต้านทานน้ำ30นี่ไม่เท่าไหร่ ใส่อื่นดีกว่า นี่ก็คือไอเทมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ quest ต่างๆนานานะ ก็มีประมาณนี้ ผมลืมอะไรไปอีกปะเนี่ย โอเค น่าจะหมดแล้ว ตกหล่นอะไรเปล่าวะ ไม่น่านะ <laughs> ผมลืมอะไรไปก็คอมเมนต์ข้างล่างแล้วกันนะครับ โอเคก็ก่อนจากกันไปฝากไปเมื่อกี้ด้วยนะสำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนผมอะนะครับ มีทั้งสปีน่าสั่งน้ำของนะนู่นนี่นั่น สามารถสอบถามได้ที่ ลิงก์ด้านล่างเลยนะ ฝาก dislike40 ไปด้วยกด sub กดไลค์เพื่อเป็น กำลังใจให้กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์ซีนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจุ๊บๆ farm ดาบกันให้สนุกนะฮะ